Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะพามา พบกันในเกม PlantVSUndead นะผมวันนี้เราก็มาอัปเดตฟาร์ม สองจุดห้า นะผม ตอนนี้เราจะมาทำภารกิจ รดน้ำต้นไม้โลกกันนะ นี้ฟาร์มของเราก็ คือเรียบร้อยแล้วเนาะ รดน้ำ ไล่กาอะไรเรียบร้อยนะผมหลังจากที่ เมื่อเช้านะผม เซิร์ฟล่มนะผมนี้ก็เป็น quest วันแรกนะผม quest ของมีอะไรบ้างนะผมเราก็มาดูนะผม ภารกิจ รดน้ำต้นไม้โลกนะผมก็ ในการอัปเดตฟาร์ม สองจุดห้า นะวันนี้วันแรกก็ จะมีอยู่ห้าระดับนะผมในการ ทำภารกิจคือว่าทำร่วมกันทั้งเซิร์ฟนะครับ ระดับแรกนะผมก็จะเราทุกคนนะผมจะต้องรดน้ำให้ได้สี่ล้านหยดนะผม เราก็จะได้รางวัล สิบ แอล อี กับ หนึ่งต้นอ่อนนะผม ระดับที่สองนะผมเราต้องรด น้ำกันได้หกล้านหยดนะผม เราก็จะได้รางวัล สิบห้า แอล อี แล้วก็บวกหนึ่งต้นอ่อนนะครับ ระดับที่สามผมก็เก้าล้านหยดนะผม เราจะได้ แอล อี ก็เป็น ยี่สิบห้า แอล อี กับอีกสองต้นอ่อนนะผม ส่วนระดับที่สี่ก็ เราจะต้องยดลดน้ำกันให้ได้นะผมสิบสองล้านหยดนะผมเราก็จะได้กล่องซันบ็อกนะผมหนึ่งกล่อง บวก ต้นอ่อนอีกสองต้นนะผม ส่วนระดับสุดท้ายนะผม สิบห้าล้านหยดเราจะได้ห้าสิบ แอล อี บวก สี่ต้นอ่อนนะผมคือเนี่ยคือภารกิจ ในหนึ่งวันนะผมภารกิจนี้เขาจะให้เรา แค่หนึ่งสัปดาห์นะผมหรือว่าเจ็ดวันเท่านั้นนะผมในการทำภารกิจรดน้ำต้นไม้โลกนะ ในหนึ่งวันเราจะได้อะไรมั่งนะผมเราก็จะได้ต้นอ่อนเนี่ยมาสิบต้นเลยนะผม ตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงห้าเนี่ยเราได้ทั้งหมดเลยนะครับเราจะได้มาสิบต้น แล้วก็ แอล อี ห้าสิบ ยี่สิบห้า สิบห้า สิบก็เป็น หนึ่งร้อย แอล อี นะผมหรือว่าหนึ่ง PVU นั่นเองแล้วก็กล่องซันบ็อกอีกหนึ่งกล่อง เจ็ดวันนะผมเจ็ดวันเราจะได้ต้นอ่อนเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบต้น เจ็ดสิบต้นกับ เจ็ด แอล อี กับกล่องซันบ็อก เจ็ดกล่อง กล่องซันบ็อกนี่ก็ตกกล่องละหนึ่งร้อย แอล อี เนาะ หนึ่งร้อย แอล อี ก็ตกแล้ววันหนึ่งเราจะได้ ตีซะสอง สอง สองร้อย แอล อี หรือสอง PVU อ่ะ เบ็ดเสร็จก็อาทิตย์หนึ่งก็ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ด กับอีก เจ็ดกล่อง ประมาณ แปดสิบห้า แอล อี ได้ เอ้ย แปดสิบห้า PVU ได้นะ เพราะพวกต้นเนี้ย ต้นอ่อนเนี่ย ก็จะตกต้นละ หนึ่งร้อย แอล อี นะผม หรือว่า หนึ่ง PVU นะผม ก็การรดน้ำต้นไม้เราก็รดได้ ทั้งวันนะผม ตอนนี้เราก็จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มเหมือนเดิมแล้วนะ นี่การทำงานเราต้องทำทุกวันนะผม ผู้เล่นจากทั้งเซิร์ฟ ให้น้ำแก่ต้นไม้โลกนะผม ขั้นต่ำก็ ยี่สิบ แอล อี นะผม เอ้ย ยี่สิบ หยด ยี่สิบ หยด รางวัลแต่ละรางวัลต้องใช้น้ำตามปริมาณที่กำหนดจากเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะผม แล้วก็สามนะผม เมื่อถึงความต้องการของน้ำแล้ว ผู้เล่นทุกคนที่ให้น้ำแก่ต้นไม้โลกสามารถรับรางวัลได้นะผม แล้วก็ ถ้าเราทำได้ สิบสอง ล้านหยด เราจะได้รางวัลที่ หนึ่ง สอง สาม ด้วยเช่นกันผมว่าเราทำ วันหนึ่งถ้าทั้งเซิร์ฟลดกันได้ สิบห้า หยดนี่เราก็ได้รางวัลทั้งห้ารางวัลทั้งห้าระดับนะผม นี้เราจะไปดูหน้าตาต้นไม้โลกกันนะผม เราก็ ขยับมาด้านซ้ายนะผม ด้านซ้ายจอมุมล่างเลยนะครับ มันเขียนว่า World Tree เนี่ยนะครับผม เราก็คลิกไป นี่หน้าตาต้นไม้โลกของเรานะผม วันนี้ผมก็ลดไป แปดสิบแปด หยดเนาะ ช่วยกันลดไปตอนนี้ทั้งเซิร์ฟนะผมที่ช่วยกันลดนะตอนนี้นะ ลดกันไปแล้วนะผม ยี่สิบหก ล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง หยดนะผม โอ้น้ำท่วมเป็นน้ำตกเลยนะผมแต่หลังจากเพื่อนๆนะผมตอนใครที่ยังไม่ลดเนาะ เราก็มากดเนี่ย Keep Water อะไรเนี่ย เราก็กด จะลดกี่หยดเราก็พิมพ์ไปนะผม เนี่ย เรากดตรงนี้นะผมแล้วก็ลดน้ำแต่ละวันนะผมภายในระยะเจ็ดวันนะ พอเนี่ยพอ ลดเสร็จปุ๊บถ้าระดับเนี่ย น้ำเขาจะมี อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ ห้า เนี่ย ถ้าน้ำถึงระดับไหนที่เราพูดเมื่อสักครู่นะว่ากี่หยดกี่หยดสี่หยดเออสี่ล้านหยด หกล้านหยดเก้าล้านหยดนะผมก็เป็นระดับไล่ระดับไป เราก็เคลมทุกระดับไปเลยนะผม เราก็จะได้ครบมาเหมือนตอนนี้ผมก็ได้มา สิบต้นเนาะแต่อันนี้ผมเอาไปปลูกแล้วต้นหนึ่งเหลือเก้าต้นนะผม แล้วก็มี แอล อี ที่เหลือต่างๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ จะลงทุนตอนนี้ถามว่าทันไหมมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วกันนี่ผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะผมลองตัดสินใจแล้ว ศึกษาดูแล้วกันตอนนี้ลงทุนขั้นต่ำก็ห้า PVU เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าลงทุนตอนนี้ เพื่อนๆจะไปถอนได้ทีเลยนู่นอ่ะ เพื่อนๆจะได้ต้นไม้ต้นจริงอ่ะสองต้น แล้วถึงน่าจะถอนได้นะผมใน อ่าหนึ่งร้อย แอล อี ต่อหนึ่ง PVU นะผม ตอนนี้ก็ลองใครสนใจก็ลองศึกษาดูแล้วกันว่าการถอนเงินเป็นยังไง เพราะตอนนี้ทางเซิร์ฟอะเซิร์ฟจะระ ระบบล่มบ่อยนะผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ ทำงานหนักเพราะว่าคนเยอะแล้วเข้ากัน แบบพร้อมๆกันแล้วไหนจะต้องมาทำ quest รดน้ำโลกกันอีกนะผม ตอนนี้ใคร ที่ไม่ได้รดน้ำแล้วอะไรก็ลอง ไป ดูนะผมว่าในกลุ่มเขามีพูดคุยอะไรกันบ้างนะผมสำหรับกลุ่ม PlantVSUndead นะผมมันก็ เขาจะ พูดคุยว่าเซิร์ฟตอนนี้เป็นยังไงเคลมเหรียญได้ไหมอะไรได้ไหมก็ลองศึกษาดูผมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะผมสำหรับ การลงทุนนี้ก็ลงทุนขั้นต่ำตอนนี้ PVU ตกอยู่ประมาณ เดี๋ยวผมขอดูนะครับผม หนึ่ง PVU เนาะ จะอยู่ที่ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าราคาเหรียญจะขึ้นหรือเปล่านะ นี่ตอนนี้หนึ่ง PVU ผมก็สี่ร้อยยี่สิบสี่บาทนะทุกคน ราคาก็ขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะผม สำหรับใครที่สนใจลงทุนขั้นต่ำก็ นี่ ห้า PVU หรือหก PVU ซื้อเผื่อน้ำด้วยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย นะผม ลองศึกษาดีๆก่อนแล้วกันนะผมก่อนที่จะลงทุนนะผม ว่าเว็บนี้ เข้าเกมยังไงอะไรยังไงลองศึกษาให้ดีนะผม นี่ก็เสร็จแล้วผมภารกิจในหนึ่งวันของเรานะผม ในการทำฟาร์ม อัปเดตเวอร์ชัน สองจุดห้า นะผม ภารกิจของเราก็เหมือนเดิมนะผมมาลดน้ำต้นไม้ของเรา ไล่กาต้นไม้เรา แล้วภารกิจที่มาล่าสุดก็คือ นี่นะครับ รดน้ำต้นไม้โลกนะผมก็มาช่วยกันรดนะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหน ยังไม่ได้รดก็ลอง มาเข้าตามรอบของตัวเองหมดตอนนี้กลุ่มก็จะแบ่งเป็นสี่กลุ่มเช่นเคยนะผมเหมือนที่ผ่านๆมาที่เราเคยพบกันนะครับ นี่ผมก็เสร็จสิ้นมาแล้วผมสำหรับภารกิจการรดน้ำนะผมเราก็มารดน้ำโลกเสร็จกดเคลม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 ห้าระดับเสร็จจบภารกิจ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผม สำหรับใครที่สนใจจะลงทุนก็ลองไปศึกษาคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้นะว่าขั้นตอนการ swap เหรียญ บี ยู เอส ดี เป็น PVU ยังไงจะได้เหรียญ PVU เป็น แอล อี ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะผมว่า ผมจะแนบลิงก์เพิ่มเติมไว้ด้านล่างด้านใต้ description แล้วกัน ยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ